อ่าซอยจุ ห่อผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วห่อพันเลย เอ้ยหน่อยโพดปะเอาแมงใหญ่ๆหน่อยนี่ สีพี่น้อง ทำยังไง คุยแก้วขมๆ อืมคำเขายังใช่ อืม ผักผัก ครับ อืม ปลายังสุกพี่น้อง ยังสุก คุยกับคำยังไง นุ่มหัว ผักครับ อืม ลืม จุ่มจุ่ม น้องหลาย อืมจุ่ม พร้อมเพิ่ม อืมแก้วขมขม แก้วเพี้ย อืม กรอบพี่น้อง